สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูตามเดือน Podcast วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหัวใจสำคัญของการทำสบู่ MP หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อสบู่กลีเซอรีนนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าสบู่ชนิดนี้ทำง่ายแค่หลอมเทใส่แม่พิมพ์ แต่รู้ไหมคะว่า วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เลือกใช้ มีผลอย่างมากต่อคุณภาพของสบู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี กลิ่น ความปลอดภัย หรือแม้แต่ความรู้สึกตอนใช้เลยค่ะ เรื่องของวัตถุดิบที่ต้องใส่ใจ เริ่มจากสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเบสสบู่ค่ะ เบสสบู่ MP หรือสบู่กลีเซอรีนนั้นผ่านกระบวนการ saponification มาเรียบร้อยแล้ว เรียกง่ายๆว่าพร้อมใช้เลยไม่ต้องรอ เราสามารถเลือกเบสได้หลากหลายแบบ เช่น เบสสีใส เบสสีขาวที่ผสมไทเทเนียมไดออกไซด์ หรือแบบที่มีส่วนผสมพิเศษ เช่น นมแพะ ว่านหางจระเข้ หรือรังไหมค่ะ สีของเบสสบู่ยังส่งผลกับสีที่เราจะเติมเข้าไปด้วยนะคะ เช่น ถ้าใช้เบสสีขาวแล้วเติมสีลงไป สีที่ได้จะกลายเป็นแนวพาสเทลแทนที่จะสดใสค่ะ อีกอย่างที่หลายคนชื่นชอบก็คือกลีเซอรีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเบสชนิดนี้อยู่แล้ว กลีเซอรีนจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้สบู่ของเราดีต่อผิวจริงๆค่ะ ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องกลิ่น เสน่ห์ของสบู่ที่ต้องรู้จักเลือก เรื่องกลิ่นก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ การเลือกใช้น้ำหอมหรือน้ำมันหอมระเหยที่ปลอดภัยสำหรับผิวหนังเป็นสิ่งที่ห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดค่ะ อย่าเผลอใช้หัวน้ำหอมที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับสบู่ เช่นน้ำหอมสำหรับเทียนหรือบุหงาเด็ดขาดค่ะ ปริมาณการใช้กลิ่นที่แนะนำจะอยู่ที่ประมาณ 1-5% ของน้ำหนักเบสสบู่ และถ้าอยากให้กลิ่นติดนานขึ้น เราสามารถใช้สารช่วยตรึงกลิ่นอย่าง Sugar Fix ได้ด้วย โดยผสมในอุณหภูมิประมาณ 50 องศาเซลเซียสจะดีที่สุดค่ะ มาถึงเรื่องสีสันกันบ้าง สารแต่งสีเพิ่มเสน่ห์ให้สบู่สวยสะดุดตา สบู่ที่ดีต้องสวยด้วยใช่ไหมคะ สารแต่งสีที่เราใช้ควรเป็นชนิดที่ปลอดภัยสำหรับเครื่องสำอางและสบู่เท่านั้น ห้ามใช้สีจากดินสอ หรือสีสำหรับงานฝีมือโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะถึงแม้จะดูสวยแต่ไม่ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยต่อผิว สีที่นิยมใช้ได้แก่ สีไมก้า สีน้ำสำหรับสบู่ค่ะ ต่อไปก็เรื่องอุปกรณ์ หัวใจของกระบวนการทำที่หลายคนมองข้าม แม่พิมพ์ที่ดีจะช่วยให้สบู่ออกมาสวยและถอดออกได้ง่าย แม่พิมพ์ซิลิโคนจึงเป็นที่นิยมมาก เพราะมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้ถอดสบู่ออกได้ง่ายโดยไม่ทำลายรูปทรงค่ะ ภาชนะที่ใช้หลอมเบสสบู่ ก็ควรเป็นวัสดุที่ทนความร้อน เช่น แก้วทนร้อน หรือภาชนะที่ออกแบบมาสำหรับไมโครเวฟ เครื่องมือที่ใช้คน เช่น พายซิลิโคน หรือช้อนทนร้อน ก็จะช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีขึ้นค่ะ เรื่องสุดท้ายความปลอดภัยต้องมาก่อน อย่าลืมว่าเบสสบู่ที่หลอมแล้วจะมีอุณหภูมิสูงถึงเกือบ 45 องศาเซลเซียส ดังนั้นต้องระมัดระวังเสมอนะคะ ถ้าทำร่วมกับเด็กๆ ต้องดูแลใกล้ชิด และใช้ภาชนะที่เหมาะสม รวมถึงเตรียมอุปกรณ์ความปลอดภัย เช่น ถุงมือ หรือผ้ารองกันร้อนไว้ให้พร้อมค่ะ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกวัตถุดิบและอุปกรณ์อย่างใส่ใจ ถึงมีความสำคัญในการทำสบู่ MP หรือสบู่กลีเซอรีนค่ะ นอกจากจะได้สบู่ที่สวยงาม กลิ่นหอม และดีต่อผิวแล้ว ยังมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ หวังว่าวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ กลับไปลองทำสบู่ด้วยตัวเองกันนะคะ แล้วเจอกับภูตามเดือน Podcast ได้ใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ